สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับการวัดตำแหน่งของข้อมูล การวัดตำแหน่งของข้อมูลก็มีคำว่า ควอร์ไทล์ที่หนึ่ง ควอร์ไทล์ที่สอง ควอร์ไทล์ที่สามเนี่ย เปอร์เซนไทล์หรือว่าเดไซน์การวัดตำแหน่งของข้อมูลนะก็มีความเกี่ยวข้องกันนะ ควอร์ไทล์ เดไซน์ เปอร์เซนไทล์ ในคลิปนี้ก็จะมาเน้นที่การวัดตำแหน่งของข้อมูลโดยใช้คำว่า ควอร์ไทล์นะ ควอร์ไทล์ที่หนึ่ง ควอร์ไทล์ที่สอง ควอร์ไทล์ที่สาม นะสำหรับครูผู้สอนคณิตศาสตร์นั้นนะ นะอาจจะมีข้อสงสัยว่านะ ควอร์ไทล์ที่เรียนตอนมัธยมศึกษาตอนต้นนะกับควอร์ไทล์ที่เรียนตอนมัธยมศึกษาตอนปลายนะควอร์ไทล์ม.ต้น ควอร์ไทล์ม.ปลาย ทำไมสูตรมันต่างกันนะแล้วก็ สูตรไหนจึงจะดีนะ ทั้งสองสูตรนะถูกทั้งคู่นะ เพราะฉะนั้นที่เราจะต้องเรียนกันก็คือ วิธีหาค่าแตกต่างกันยังไงนะแล้วก็วิธีวัดผลก็ระมัดระวังนิดนึงว่า ตอนนั้นนะวัดผลกับนักเรียนม.ต้น หรือวัดผลกับนักเรียนม.ปลาย มาดูเนื้อหากัน ควอร์ไทล์นะสำหรับนักเรียนม.ต้นนะก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดนะเก็บข้อมูลมาแล้วจากข้อมูลที่มีทั้งหมดนั้นนะก็นำมาเรียงนะจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยก็ได้นะ ในคลิปนี้ก็เอาข้อมูลเรียงจากน้อยไปมากนะ เสร็จแล้วก็แบ่งข้อมูลเป็นสองส่วนนะ ส่วนแรกครึ่งหนึ่ง ถัดไปก็อีกครึ่งหนึ่ง ตำแหน่งตรงกลางเนี้ยนะก็เรียกว่าควอร์ไทล์ที่สองนะบางครั้งก็เรียกว่ามัธยฐานนะ เพราะฉะนั้นจำนวนข้อมูลนะอาจจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะเดี๋ยวเราก็มาดูตัวอย่างกันนะข้อมูลตรงกลาง ถัดไปถ้าอยากได้ควอร์ไทล์ที่หนึ่งนะ สำหรับนักเรียนม.ต้นเขาก็จะแบ่งข้อมูลชุดแรกเนี้ยนะส่วนเนี้ยเป็นสองส่วน นะครึ่งหนึ่งของมันเรียกว่าควอร์ไทล์ที่หนึ่ง อยากได้ควอร์ไทล์ที่สามนะก็เอาข้อมูลส่วนที่มากในท่อนนี้ นะมาแบ่งครึ่งอีกนะ ตำแหน่งของข้อมูลตำแหน่งนี้ก็เรียกควอร์ไทล์ที่สาม เพราะในนักเรียนม.ต้นนั้นนะก็คงเน้นคิดเลขง่ายคือมีของทั้งหมด นะเรียงจากน้อยไปมากแบ่งครึ่งหนึ่งนะได้ควอร์ไทล์ที่สอง แบ่งอีกครึ่งหนึ่งตำแหน่งนี้ควอร์ไทล์ที่หนึ่ง ตำแหน่งนี้นะแบ่งอีกครึ่งหนึ่งได้ควอร์ไทล์ที่สามก็คงเน้นที่ คิดเลขง่ายตัวอย่างนะตัวอย่างแรกนี้ก็ข้อมูลมีทั้งหมดหกตัวนะนี่คือเก็บข้อมูลมาแล้วหกตัว นะ ทำการเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะ แบ่งครึ่งตรงกลางนะ เนื่องจากข้อมูลมีหกตัวตรงกลางก็เอาสิบเอ็ดกับสิบห้า บวกกันหารด้วยสอง ได้ควอร์ไทล์ที่สองละหรือมัธยฐาน ถัดไปนะสอง ห้า สิบเอ็ด นำมาแบ่งครึ่งอีกนะตรงกลางมีตัวเลขห้าพอดีเพราะฉะนั้นควอร์ไทล์ที่หนึ่งก็เลยมีค่าเป็นห้า ส่วนที่มากกว่านะเอามาแบ่งครึ่งอีก ตำแหน่งตรงกลางคือสิบเจ็ดนะควอร์ไทล์ที่สามก็เลยมีค่าเป็นสิบเจ็ด กรณีที่นะจำนวนข้อมูล เป็นเลขคี่นะมีข้อมูลทั้งหมดสิบเจ็ดตัวนะเก็บข้อมูลมาละสิบเจ็ดตัวนะ นำข้อมูลมาเรียงค่าจากน้อยไปมาก นะ ควอร์ไทล์ที่หนึ่งนะแบ่งครึ่งซีกนะส่วนนี้ก็แปดตัวส่วนนี้ก็แปดตัวตำแหน่งตรงกลางคือตัวที่เก้าควอร์ไทล์ที่สอง มีค่าเป็นสิบแปดนะ แปดตัวแรก นำมาแบ่งครึ่งอีกนะสี่ตัวแรกสี่ตัวหลังตำแหน่งตรงกลางเนี่ยก็เอาสิบกับสิบเอ็ดบวกกันหารได้สอง ได้ควอร์ไทล์ที่หนึ่งมีค่าเป็น สิบจุดห้า ควอร์ไทล์ที่สามก็เหมือนกันนะ สี่ตัวแรกสี่ตัวหลังตำแหน่งตรงกลาง สามสิบสองกับสามสิบห้าบวกกันหารได้สองได้ควอร์ไทล์ที่สามมีค่าเป็น สามสิบสามจุดห้านะอันนี้ก็เป็นวิธีหาค่าควอร์ไทล์ของนักเรียนม.ต้นสำหรับนักเรียนม.ปลายนะ ควอร์ไทล์ที่หนึ่ง สอง สามหาค่ายังไงนะ เริ่มต้นเก็บข้อมูลนะ นำข้อมูลเรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้นะในคลิปนี้ก็เรียงจากน้อยไปมากนะ ควอร์ไทล์ที่หนึ่ง สอง สามนะควอร์ไทล์ที่ K ก็หมายถึง x ตัวที่เนี่ยตำแหน่งที่ k ส่วนสี่คูณ n บวกหนึ่ง นะถ้าเลขลงตัวก็ได้ตำแหน่งพอดีนะถ้าเลขลงตัวอย่าง x สามก็ได้ x สามพอดีแต่ถ้าเป็น x สามจุดห้า x สามจุดเจ็ดห้า ก็ต้องมีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์หาค่ากันข้อมูลมีหกตัวนะเก็บข้อมูลไปแล้วมีตัวเลขหกตัวนะ ทำการเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะ อยากได้ควอร์ไทล์ที่หนึ่งนะ แล้วก็หนึ่งส่วนสี่คูณเจ็ดนะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า x ตัวที่หนึ่งนะบวกเพิ่มอีกนิดนึงก็คือ x สองลบ x หนึ่งคูณด้วยส่วนที่เพิ่มมาจุดเจ็ดห้านะ อันนี้ก็ใช้หลักการ เทียบบัญญัติไตรยางศ์เพราะควอร์ไทล์ที่หนึ่งก็เลยมีค่าเป็น สี่จุดสองห้า ควอร์ไทล์ที่สองนะสำหรับข้อมูลมีหกตัวควอร์ไทล์ที่สองหลักคิดเหมือนกับ มัธยฐานเลย ตำแหน่งตรงกลางบวกกันหารได้สองนะ หรือจะใช้สูตรก็ได้นะ k เป็นสองตำแหน่งคือ สามจุดห้า x สาม บวกเพิ่มอีกนิดหนึ่งบวกเพิ่มอีกนิดหนึ่งคืออะไรก็ x สี่ลบ x สาม คูณด้วย ศูนย์จุดห้า นะ งั้นใช้สูตรของมัธยฐานกับควอร์ไทล์ที่สองอันเดียวกัน ควอร์ไทล์ที่สามนะดูตำแหน่งข้อมูลก่อนนะสามส่วนสี่คูณเจ็ด ห้าจุดสอง เพราะควอร์ไทล์ที่สามก็คือ x ห้า นะบวกเพิ่มอีกนิดนึงใช้การเทียบยตยางนะ x หกลบ x ห้า คูณด้วยจุดสองห้า เพราะควอร์ไทล์ที่สามก็เลยมีค่าเป็น สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า สำหรับสูตรควอร์ไทล์นักเรียนม.ปลายนะจำนวนเลขคู่เลขคี่นะก็ใช้สูตรตำแหน่งเหมือนกันนะ เก็บข้อมูลมาแล้ว สิบเจ็ด ตัวนะ ทำการเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ควอร์ไทล์ที่หนึ่งนะคือ x ตัวที่ สี่จุดห้า ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า อยู่ระหว่างเนี้ยก็ใช้หลักการ เทียบประหยัดตัวอย่าง x สี่ บวกเพิ่มอีกนิดหนึ่งก็คือ x ห้า ลบ x สี่ คูณด้วย ศูนย์จุดห้า ได้ควอร์ไทล์ที่หนึ่ง ควอร์ไทล์ที่สองนะคิดแบบมัธยฐานดีกว่านะกึ่งกลางพอดีก็คือ ตัวที่เก้ามีค่าเป็น สิบแปด ควอร์ไทล์ที่สามนะ ข้อมูล x ตัวที่ สิบสามจุดห้า หมายถึง x ที่เรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้วนะ สิบสามจุดห้า อยู่ระหว่างนี้ x สิบสาม บวกเพิ่มอีกนิดหนึ่งใช้หลักการเทียบประหยัดตัวอย่างนะ x สิบสี่ ลบ x สิบสาม คูณด้วย ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นควอร์ไทล์ที่สามมีค่าเป็น สามสิบสามจุดห้า สูตรควอร์ไทล์ที่เราเรียนในชั้นม.ต้นกับสูตรควอร์ไทล์ในชั้นม.ปลายเนี่ย เห็นชัดเจนนะวิธีหาค่าแตกต่างกันเนี่ยแต่ทั้งสองวิธีถูกต้องทั้งคู่ทั้งครูผู้สอนนักเรียนม.ต้นเนี่ยครูผู้สอนนักเรียนม.ปลายก็ เลือกใช้งานได้เลยนะแต่ว่าก็ระมัดระวังการสอบวัดผลนิดนึงนะ ถ้าเอาข้อสอบม.ปลาย ไปให้นักเรียนม.ต้นทำก็ระมัดระวังเรื่องเฉลยนะ ในคลิปนี้นะก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าเนี่ย หลักคณิตศาสตร์สูตรในการคำนวณชัดเจนอยู่แล้วม.ต้นม.ปลายนะมันควอร์ไทล์สำหรับนักเรียนม.ต้นควอร์ไทล์สำหรับนักเรียนม.ปลายนะแต่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ เวลาเราใช้เครื่องคำนวณต้องรู้เบื้องหลังเขานิดหนึ่งว่าเครื่องคำนวณที่เรานำมาใช้งานนั้นน่ะ หาควอร์ไทล์โดยใช้สูตรม.ต้น หรือโดยใช้สูตรม.ปลายเนี่ย ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำสองตัวก่อนนะในคลิปถัดไปก็จะอาจพูดถึงโปรแกรมอื่นด้วย ในคลิปนี้นะแนะนำสองตัวก็คือโปรแกรมอะไรเรามาดูกัน โปรแกรม GeoGebra เนี่ย ข้อมูล ห้า สอง สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบห้า Input เข้าไปละวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยข้อมูลมี หก ตัวค่าเฉลี่ย สิบหก สิบเอ็ดจุดหกหกหกเจ็ด ส่วนเบี่ยงเบนสูตรประชากร สูตรเบี่ยงเบนข้อมูลตัวอย่าง หก ตัวบวกกันได้ เจ็ดสิบ ผลบวกกำลังสองเนี่ย ค่าต่ำสุดคือ สอง จริงๆมันเรียงให้เราแล้วนะ แล้วก็วิเคราะห์ออกมา ค่าสูงสุดคือ ยี่สิบ มัธยฐานคือ สิบสาม ควอไทล์ที่หนึ่งนะโปรแกรม GeoGebra ควอไทล์ที่หนึ่งใช้สูตรมอต้นนั้นโปรแกรม GeoGebra เนี่ยคำนวณค่าควอไทล์หนึ่ง ควอไทล์สอง ควอไทล์สาม ใช้สูตรมอต้นนั้นตำแหน่งนี้นะ box plot เนี่ยถ้าครูผู้สอนจะเอา box plot ไปออกข้อสอบถ้าเอา box plot ตัวนี้ไปออกข้อสอบ มอต้นก็ตรงตามหลักสูตรนะแต่ถ้าเผลอเอา box plot ตัวนี้ไปออกข้อสอบมปลายก็ต้องระมัดระวังกัน ข้อมูลมี สิบเจ็ด ตัว ตอนนี้ก็ยังเป็นโปรแกรม GeoGebra อยู่นะ ข้อมูลมี สิบเจ็ด ตัวนะค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่จุดห้าแปดแปดสอง ส่วนเบี่ยงเบนข้อมูลประชากร ส่วนเบี่ยงเบนข้อมูลตัวอย่าง เลข สิบเจ็ด ตัวบวกกัน สี่ร้อยสิบแปด ผลบวกกำลังสองของมัน ต่ำสุดคือ เจ็ด สูงสุดคือ หกสิบเจ็ด นะ ควอไทล์ที่หนึ่ง สิบจุดห้า นี่ไง ควอไทล์ที่หนึ่ง สิบจุดห้า ทั้งคำนวณโดยใช้สูตรมอต้น GeoGebra คำนวณโดยใช้สูตรมอต้นนะ ควอไทล์ที่สามมีค่าเป็น สามสิบสามจุดห้า ตรงกัน ก็เตือนอีกทีนะสำหรับครูผู้สอนว่าถ้าจะเอาโปรแกรม GeoGebra เนี่ยไปออกข้อสอบเกี่ยวกับควอไทล์เอา box plot ตัวนี้ไปประกอบข้อสอบ ก็ต้องระมัดระวังว่าเขาใช้สูตรมอต้น ต่อไปโปรแกรม Excel หาควอไทล์หนึ่ง สอง สามเนี่ยใช้สูตรมอปลาย มีข้อมูลอยู่ หก ตัว ควอไทล์ที่หนึ่งมีค่าเป็น สี่จุดสองห้า ใช้สูตรมอปลายนะ สูตรที่ใช้ก็คือ ควอไทล์จุด exc เนี่ยเซลล์ เอ หนึ่ง ถึงเซลล์ เอ หก ถ้าอยากได้ควอไทล์ที่สองก็คือมัธยฐาน เลขนี้ก็เป็นเลขสองนะ ควอไทล์ที่สามมีค่าเป็น สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ตรงกันใช้สูตรมอปลายงั้นคำสั่ง Excel คือ quartile exc ตัวนี้ ข้อมูลมี สิบเจ็ด ตัว input เข้าไปนะตัวที่หนึ่ง สอง สามนะเดี๋ยวเบื้องหลังมันเรียงให้เองอะหลักคิดก็คือมีข้อมูลเรียงจากน้อยไปมาก x ตัวที่ สี่จุดห้า นะควอร์ไทล์ที่ หนึ่ง คือ สิบจุดห้า โปรแกรม Excel คำนวณค่าควอร์ไทล์โดยใช้สูตรม.ปลาย เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะก็แนะนำว่าโปรแกรมคำนวณนะอาจจะใช้สูตร การหาควอร์ไทล์แตกต่างกันนะครูผู้สอนนะ ครูผู้สอนม.ต้น ครูผู้สอนม.ปลาย จะใช้โปรแกรม GeoGebra หรือ Excel นะก็ต้องระมัดระวังดูเบื้องหลังมานิดหนึ่งนะเวลาเอากราฟเอาเฉลยไปออกข้อสอบเด็ก นะจะได้ตรงตามหลักสูตร นะสำหรับโปรแกรมอื่นนะอย่างเช่น MATLAB Mathematica นะหรือโปรแกรมอื่นๆ สูตรคำนวณควอร์ไทล์คิดยังไงก็ โปรดติดตามคลิปต่อไป สวัสดีครับ